สวัสดีสมาชิกทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแอดจะมาสอนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้นะคะ แอปนี้นะคะเล่นฟรีได้นะคะ เป็นการเก็บเหรียญและแลกเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะคะ ส่วนวิธีการสมัครและการทำงานของแอปนี้เป็นอย่างไร ตามไปชมกันเลยค่ะ และก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะแอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆ จากช่องของเราด้วยนะคะ วิธีการสมัครนะคะ เมื่อกดที่ลิงก์แล้ว เราก็จะมาเจอหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะให้เรากดคำว่าไปดาวน์โหลดแอปนะคะ จากนั้นนะคะทางแอปก็จะลิงก์ไปที่ Play Store นะคะ ให้เราทำการติดตั้งแอปนี้นะคะ ทำการติดตั้งแอปให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ทำการเปิดแอปขึ้นมานะ หลังจากที่เราเปิดแอปขึ้นมานะคะ เขาจะให้เรานะคะ สมัครด้วยเบอร์มือถือของเรานะคะ ก็ให้เราใส่เบอร์มือถือเข้าไปนะคะ 10 หลัก แล้วก็จากนั้นให้เรากดรับ OTP นะ ถ้า OTP ไม่มาให้เรากดขอใหม่นะคะ ขอ 1-2 ครั้ง ถ้า OTP ยังไม่มาก็ให้เราเปลี่ยนเบอร์ใหม่สมัครนะคะ หรือว่าใครจะสมัครผ่าน Facebook ก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเนาะ แต่แอดขอแนะนำว่าใช้มือถือนะคะ จะสะดวกง่ายกว่านะคะ หลังจากที่เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เราทำการล็อกอินตรงนี้นะคะ กดล็อกอินลงชื่อเข้าใช้เพื่อรับเหรียญนั่นเองนะคะ กดล็อกอิน นะคะ เมื่อกี้แอดก็ได้เหรียญฟรีมาแล้วนะคะ กดล็อกอินนะคะ ต่อเนื่องนะคะ เราก็จะได้รับเหรียญนะคะ ต่อมาวิธีการเก็บเหรียญนะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นภารกิจนะคะ ตรงนี้นะคะ เขาจะบอกรายละเอียดนะคะ ดาวน์โหลดนะคะ ดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วก็เปิดแอปขึ้นมานะคะ เปิดบัญชีสำเร็จเพื่อรับเงินรางวัลนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ อยากจะเก็บเหรียญกับ แบรนด์นี้นะคะ ก็สามารถกดเข้าไปได้เลยทำการที่เขาบอกนะคะ กดเข้าไปแล้วก็ทำการโหลดแอป แล้วก็สมัครบัญชีนะคะ เราก็จะได้รับเหรียญ400 เหรียญนั่นเองนะคะ ตรงนี้เหมือนกันนะคะ เหรียญตรงนี้เป็นภารกิจก็คือลงทะเบียนนะคะ เพื่อรับคูปองมูลค่านะคะ 20,000 หยวนนะคะ เขาต้องการให้เรามีตัวตนจริงนั่นเองนะคะ ก็ทำการสมัครให้เรียบร้อยนะคะสำเร็จแล้วเราก็จะได้รับเหรียญนะคะ 136 เหรียญนะคะ ต่อมานะคะ ตรงนี้ก็เป็นภารกิจทาง LINE Rabbit นะคะ ก็เปิดใช้งาน Rabbit Line Pay นะคะกรอกข้อมูลลงทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้เราก็ได้รับเหรียญเพิ่มนะคะ 136 เหรียญนะคะ ตรงนี้เช่นกันนะคะ เป็นแอป Texas นะคะไพ่โบย่านะคะ Texas ถ้าใครนะคะเคยเล่นก็สามารถที่จะ ดาวน์โหลดแอปนะคะ เข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยติดต่อกันเป็นเวลา 2 วันนะคะ แล้วก็เล่นเกมนะคะภารกิจนี้สำเร็จเราจะได้รับเหรียญอยู่ที่ 610 เหรียญนั่นเองนะคะ ต่อมานะคะ ภารกิจนี้เป็นการดูวิดีโอนั่นเองนะคะ เป็นการดูวิดีโอนะคะ ตรงนี้ก็เป็นการเล่นเกมนะคะ ถ้าใครทำภารกิจสำเร็จนะคะ เหรียญตรงนี้เขาจะเข้าให้เราเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นเกี่ยวกับแอป Shopee นะคะ ดาวน์โหลดแอป Shopee ลงทะเบียนให้สำเร็จนะคะ แล้วก็เข้าสู่ระบบเหรียญก็จะเข้าให้เราเลยนะคะ ตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ ดาวน์โหลดแอปนะคะ แล้วก็เปิดเกม 2 วันติดต่อกัน แล้วก็ลองเล่นประมาณ 3 นาทีนะคะ รายละเอียดนะคะ แต่ละแอปนะคะเขาจะบอกเรานะคะว่าเราต้องทำภารกิจอะไรบ้าง ถ้าสำเร็จเราก็จะได้รับเหรียญนะคะ เรามาดูนะคะในส่วนของการเชิญเพื่อนนะคะ ตอนนี้ก็มีกิจกรรมเชิญเพื่อนอยู่นะคะ เชิญเพื่อนและรับเงินสดนะคะ 10 ดอลลาร์นะคะ เราสามารถที่จะกดคำเชิญของเรานะคะ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆ กดตรงนี้นะคะขึ้นมานะคะ มันก็จะขึ้นมาให้เราทำภารกิจนะคะ ส่งใบสมัครการชำระเงินแล้ว ชวนเพื่อนเพื่อถอนเงินนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้าเราทำภารกิจตรงนี้สำเร็จนะคะ ชวนเพื่อนมาเล่นครบนะคะ เราก็จะได้เงินนะคะ ตรงนี้ 368 บาทนะคะ ถ้าเรากดชวนนะคะ เขาก็จะให้เราแบ่งปันนะคะ ไปที่ Line Messenger หรือว่า Facebook นะคะ อีเมลนะคะ เราก็สามารถที่จะแชร์ให้เพื่อนๆได้นะคะ ตรงนี้เขาจะบอกรายละเอียดนะคะ ด้านล่างนี้จะเป็นนะคะสมาชิกที่เขาทำสำเร็จแล้วก็ถอนเงินออกไปนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะเขาก็จะบอกนะ ถ้าเต็ม 100% ตรงนี้เราสามารถที่จะถอนตัว 368 บาทไปได้นะคะสำหรับการเชิญเพื่อนเนาะใครเชิญเพื่อนเก่งๆนะคะ ก็ ลองดูนะคะสำหรับแอปนี้เล่นฟรีนะคะ ต่อมานะคะในส่วนของการใส่รหัสเชิญนะคะ สมาชิกที่ทำการโหลดแอปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มานะคะกรอกรหัสเชิญตรงนี้นะคะ กรอกรหัสเชิญนะคะแล้วจะได้รับ 50 เหรียญนะคะ ในส่วนของการเชิญเพื่อนเนาะถ้าใครมีรหัสเชิญเพื่อนนะคะ ก็ใส่ของเพื่อนก็ได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่มีนะคะ สามารถที่จะใส่รหัสเชิญของแอดได้เช่นกันนะคะ รหัสเชิญของแอดนะคะ 000x47 นะคะ ถ้าสมาชิกคนไหนใส่รหัสเชิญของแอดนะคะแอดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ การถอนเงินนะคะให้เรากดไปที่ตรงนี้นะคะที่เป็นรูปกระเป๋าเหรียญเนี่ยค่ะ กดขึ้นมานะคะแอปนี้สามารถถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารได้นะคะในการถอนเงินเข้าบัญชีธนาคารนะคะตรงนี้เขาจะบอกว่า เข้าภายใน72ชั่วโมงนะคะสำหรับการชำระเงิน การเก็บเหรียญนะคะถอนขั้นต่ำตรงนี้อยู่ที่257บาทนะคะเราจะต้องมี 14,000 เหรียญทองนะคะตรงนี้เพื่อที่จะทำการถอน257บาทนะคะสมาชิกคนไหนที่สะสมนะคะเหรียญทองนะคะถึง 16,000 เหรียญนะคะก็สามารถที่จะกดถอน294 บาทเข้าบัญชีธนาคารได้นะคะถ้าสมาชิกคนไหนนะคะเก็บเหรียญทองนะคะถึง 20,000 เหรียญทองนะคะเราก็สามารถที่จะนะคะ กดถอนเงิน368 บาทเข้าบัญชีธนาคารของเราได้นะคะสมาชิกคนไหนนะคะที่สะสมเหรียญทองถึง 25,000 เหรียญทองนะคะก็สามารถที่จะ กดนะคะถอนเงิน460 บาทเข้าบัญชีธนาคารของเราได้นะคะหลังจากที่กดถอนแล้วก็ให้เรารอประมาณ72ชั่วโมงนะคะเงินก็จะเข้าบัญชีธนาคารของเรานะคะ สมาชิกคนไหนที่สนใจนะคะอยากจะทำแอปนี้แอปทำเงินฟรีนะคะสายฟรีเล่นได้นะคะถอนได้ก็สามารถดาวน์โหลดนะคะที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดจะ แปะไว้ให้นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นภารกิจเชิญเพื่อนนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ โอเคนะคะแอปนี้ก็เล่นง่ายๆนะคะไม่ยุ่งยากเลยเพียงแต่ว่าเราเก็บเหรียญทองนะคะเก็บเหรียญทองตรงนี้ให้มากที่สุดเพื่อที่จะแลกเป็นเงินเข้าบัญชีธนาคารของเรานั่นเองนะคะโอเคค่ะสมาชิกคนไหนที่สนใจอยากจะทำแอปนี้นะคะก็สามารถดาวน์โหลดแอปที่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะแล้วก็กรอกรหัสเชิญนะคะ กรอกรหัสเชิญตรงนี้นะคะเพื่อรับเหรียญฟรีด้วยนะคะ โอเคค่ะก่อนจากกันไปในวันนี้แอดฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปงานออนไลน์ใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ